หมูแดงนี่ไม่ไม่เหมือนที่อื่นเนาะเป็นหมูสูตร
ใช่เป็นสูตร
ต้าเหนิงอะไรที่ว่านี่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ เป็นสูตรฮ่องกง
ต้าเหนิงหมูแดงฮ่องกงหมายถึงขายอะไรบ้างครับเนี่ยข้าวหมูแดงหมูกรอบ
ข้าวหมูแดงหมูกรอบค่ะบะหมี่มีค่ะ
มีบะหมี่อ่ามีบะหมี่น้ำ มีบะหมี่เกี๊ยวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
มีบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงหมูกรอบค่ะ
โดโดเอาบะหมี่เกี๊ยวหมูกรอบไหม
มีบะหมี่ปรุงต้นน้ำหมูกรอบ
อ้าวงั้นสั่ง บะหมี่เกี๊ยวน้ำ
หมูแดงหมูกรอบค่ะ
หมู หมูกรอบ หมูแดงหมูกรอบอ่า
เอาผสมกันนะคะ
บะหมี่เกี๊ยว
บะหมี่เกี๊ยวน้ำหมูแดงหมูกรอบ
ได้ไหม
ได้ค่ะ
อ่าอ่าอ่าบะหมี่ทานนี้ฮะทานนี้ อ่า
บะหมี่เกี๊ยวน้ำแดงกรอบค่ะ
โอ้เอ๊ะแล้วนอกจากข้าวหมูแดงหมูกรอบแล้วเห็นมีป้ายมีมีอะไรแนะนำอ่า
อ๋อเมนูแนะนำของทางร้านเราก็จะเป็นเกี๊ยวซอสหม่าล่าค่ะ
เกี๊ยวซอสหม่าล่าเป็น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 น้ำ
ใช่แล้วก็มีข้าวปลิดวิญญาณ อันนี้เราจะมีน้ำหม่าล่าราด
น้ำหม่าล่าราดแต่หมายถึงว่ามันเป็นไม่ไม่ไม่ใช่เป็นเกี๊ยวน้ำไม่ใช่
มีค่ะเป็นเกี๊ยวน้ำก็มีค่ะลูกค้าดูเมนูตรงนี้เลย
อ๋อเกี๊ยวน้ำก็มีแต่ว่า หม่าล่าเนี่ยมันก็จะเป็นน้ำซอส
ใช่ค่ะจะเป็นน้ำซอสหม่าล่า
เออ เอามาชิมหนึ่งที่เนาะ
แล้วก็เพิ่มเกี๊ยวซอสหม่าล่า
อ่าแล้วก็มีอะไรอีกอะ แล้วก็มีข้าวอะไรนะ ข้าว
ข้าวข้าวปลิดวิญญาณค่ะลูกค้า
อ่าข้าวปลิดวิญญาณที่หนึ่งอ่าสามอย่างเนาะ
วิญญาณที่เลยค่ะ
อ่าไปไปหาที่นั่งข้างในกันครับ
เชิญลูกค้านั่งด้านในเลย
อ่า อาโดไปนั่งเลยจะขอดูตอนทำ <laughs> อ่าโดโดนั่งตัวนู้น นั่งตรงกลางนั่นแหละ นี่ฮะ เมื่อกี้ก็ถือโอกาสถามน้องแต่ว่าเขาก็มีเมนู อ่ามาดูกันอันนี้กำลังทำอะไรฮะเนี่ยเกี๊ยวโอ้เกี๊ยวลูกใหญ่จังเลยเกี๊ยวซอสหม่าล่าอ่ามันงั้นมาดู
อันนี้เป็นเกี๊ยวซอสหม่าล่าค่ะ ใช่
เกี๊ยวซอสหม่าล่า ส่วนอันนี้ก็ทำบะหมี่เกี๊ยวก็ เกี๊ยวซอสหม่าล่ามาดูกันเลย อ๋อเกี๊ยว ชิ้นใหญ่จังเลย
เกี๊ยวตัวโตๆเลยค่ะ
น่าทานเนาะ เกี๊ยวโตๆน่าทาน อ่านั่นคือซอสหม่าล่าเนาะ อืม ส่วนข้าวหมูแดงหมูกรอบก็คงจะคล้ายๆทั่วไปเนาะวันนี้อยากให้ เอฟ ซี เห็นก็สั่งแปลกๆใหม่ๆ ให้ เอฟ ซี ดูฮะ นี่
อันนี้เป็นเกี๊ยวเกี๊ยวบะหมี่ค่ะ
อ่าบะหมี่เกี๊ยว บะหมี่เกี๊ยวหมูแดงหมูกรอบ
สองร้อยสามสิบบาทค่ะ
อ่าแล้วก็โรยกระเทียมหอมๆฮะนี่ กระเทียมเจียว หอมๆโรยลงไป อ่าโรยผักลงไปก่อน อันนั้นคืองาเนาะอ๋อมีงาขาวโรยด้วย โรยงาขาวด้วย
เอาอันนี้
อ่า อ่าวิธีปรุงปรุงซอสหม่าล่าก็อันอันนั้นคือซอสหม่าล่าใช่ไหมฮะแล้วก็เอาน้ำซุปใส่ผสมลงไปหน่อยนึง อ่า อ่าแล้วเราก็จะราดลงไปเนาะ น่ากินจังเลย
เอาชามค่ะชามนู้น ชามแรก
อ่าเสร็จเรียบร้อย
ชามนี้ใช่ไหมลูก ใช่ไหม
อ่ามาดูหมูกรอบ อ่าหมูแดงหมูกรอบ หมูแดงนี่ไม่ไม่เหมือนที่อื่นเนาะเป็นหมูสูตร
ใช่เป็นสูตร
ต้าเหนิงอะไรที่ว่านี่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ เป็นสูตรฮ่องกงค่ะ
เป็นน้ำนะอันนี้นะเป็นน้ำ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเมนูแนะนำข้าวปลิดวิญญาณ
อันนี้บะหมี่เกี๊ยวหมูแดงค่ะ
มันมีเกี๊ยวอ่า
อันนี้เป็นน้ำนะคะ ได้
พอข้าวปลิดวิญญาณก็ไปทอดไข่ดาวตรงนู้นด้วยนะมะมีไข่ดาว
ใช่ค่ะมีไข่ดาว
ทอดไข่ดาวอยู่ตรงนู้น เรามาดูข้าวปลิดวิญญาณ นี้เรียบร้อย ข้าวปลิดวิญญาณแปลว่าต้องอร่อยมาก
อร่อยค่ะต้องกิน
ขนาดอร่อยที่ว่าพอกินแล้ววิญญาณแทบจะออกจากร่างเลย อ่าไข่ทอดแบบสวยๆเลย เป็นไข่แดงเป็นลาวาเลยฮะนี่ปลิดวิญญาณทอดมาใหม่ๆ
ก็จะมีผักให้ค่ะ
มีผักด้วย
เส้นให้
นี่เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะข้าวปลิดวิญญาณ
อ่ายกโชว์ผมหน่อย อ่า อ่านี่ซอสใช่ไหมฮะเป็นซอสอะไรเอ่ย
ค่ะ ซอสหมูแดงค่ะ
ซอสหมูแดงเอ่อราดลงไป
ค่ะ
อ่าอันนี้คือ
ข้าวปลิดวิญญาณค่ะ
ข้าวปลิดวิญญาณนะครับ นี่ครับ อ่ะไปงั้นอันนี้เราก็ไปชิมกันได้แล้วเนาะ <laughs> ไปไปชิมกันครับที่โต๊ะเลยครับพี่โอโด้ครับเพื่อนๆครับมาชิมกัน นี่ ข้าวปลิดวิญญาณ ผมคงต้องบอกเพื่อนๆนะ ชิมแล้วนี่ คอยดูด้วยนะวิญญาณผมจะออกจากร่างแล้วเนี่ย เพราะเป็นข้าวปิดวิญญาณ พี่โด พี่โดไม่กินข้าวพี่โดก็กิน บะหมี่เกี๊ยว แล้วก็มีหมูกรอบอุ้ยข้าวปิดวิญญาณไม่มีหมูกรอบอ่ะ เกิดข้าวปิดวิญญาณเขาแบบให้ใส่หมูกรอบด้วยได้ไหม
อ๋อข้าวปลิดวิญญาณเราจะเป็นหมูแดง
จะเป็นแบบนี้อ่าแต่ถ้าเกิดวันหลังบอกปิดวิญญาณหมูกรอบก็ได้ได้ไหมหรือไม่ได้ผิดสูตร <laughs> ยังไม่มีใครสั่งแบบนี้ของพี่โอโดฮะ
ใช่ ยังไม่มีใครสั่ง
นี่ กลืนน้ำลาย <laughs> เพราะหอมหมูแดงมากอันนี้เรียกว่าอะไรนะ
อันนี้เกี๊ยวซอสหม่าล่า
เกี๊ยวเกี๊ยวซอสหม่าล่าเมื่อกี้ตอน
เกี๊ยวหมูค่ะ
ฮะ
เป็นเกี๊ยวหมู
เกี๊ยวหมูซอสหม่าล่าเมื่อกี้เอ่อเห็นก่อนเสิร์ฟน้องเขาเด็ดพริกนี่เด็ดพริกโรยไปด้วย น่าจะเผ็ดไหมเผ็ดไหม
อืมน้ำหม่าล่าเราจะไม่เผ็ดมาก
จะไม่เผ็ดมากอ่ะเดี๋ยวชิมก่อน โดพ่อขอช้อนช้อนส้อม อ่าช้อนส้อม อ่าช้อนส้อมให้พ่อหน่อย อ่าช้อนส้อมให้พ่อหน่อย เดี๋ยวก่อน ชิมของโดโด้ก่อน น้ำซุปเป็นไงมั่ง อืม น้ำซุปหวาน พ่อปรุงให้นะ
ให้นะ
อืมอันนี้เป็นแบบซีอิ๊วกินกับหมูแดงหมูกรอบนะกินข้าวหมูแดงหมูกรอบ ใส่ลงไป ใส่ลงไปนิดหน่อย แล้วอันนี้อะไร อันนี้คืออ๋อนี่พวงพวงพริกเขาอยู่นี่เมนูนี้เมนูของเขา เมนูบังอยู่ ใส่พริกไหม
ไหม
พริกไหม
ฮะ
ใส่พริกนิดนึงนะ อ่าใส่พริกนิดนึง
อืม
น้ำตาลไหม
น้ำตาล
น้ำตาลหน่อยนึงแต่เมื่อกี้เขาออกหวานแล้วล่ะ
วะ เออเออ
น้ำตาลนิดเดียวพอ เค็มไม่ต้องเพราะว่า ซีอิ๊วอันนี้น่าจะมีความเค็มแต่ใส่เปรี้ยวให้พี่โดโด้แล้วกัน
และ มัน
นี่พี่โดชิมกินเลย กินเลย กินเลยครับ กินเลยครับ อืม หอมแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวชิมอันนี้ก่อน เอาตะเกียบให้พ่ออันนึง อ่า อ่าโดกินเลย ชิมอันนี้ ชิมอันนี้ก่อน เกี๊ยวหมู อืม กลิ่นซอสหม่าล่าเข้าจมูกเลย หมูข้างในเขาปรุงรสมาแล้ว รสกลมกล่อมอร่อย กับซอสหม่าล่า เต็มปากเต็มคำฮะ โจ้ชิมไหม
อืมอืม
ชิมไหม ชิมสิจะเผ็ดป่ะ
อืม
ใส่นี่เลยเหรอ
ตัวตัวตัวจะฟังตัวจะฟังเพลงนางฟ้าแห่งวงเล่า
เออเดี๋ยวกลับไปถึงบ้านค่อยเปิดเพลงฟัง
อืม อืม
หัวหก อืม เขาจะมีรสเค็มนำเนาะเค็มนำแล้วก็นัวนัวกลมกล่อม อืม อร่อย ปิดวิญญาณ ก็ออกสไตล์ มองอย่างนี้ก็เหมือนข้าวหมูแดงเนาะ
อืม
กินฮะ
อืม
อืม รสชาติหมูไม่เหมือนใครอร่อยมาก อร่อยมาก ซอสที่ราดหมู ผสมกลมกลืนกับข้าวแล้วก็หมูนุ่ม หมูนุ่ม น่าจะเป็นส่วนสันคอหรือสันนอกสันในอะไรสักอย่าง อืม อร่อย มา เจาะไข่แดง เอาไข่แดงราดไปบนข้าว มีข้าวมีหมูติดขึ้นมา ยิ่งเอาไข่แดงมาราดนะยิ่งอร่อยเพื่อนๆ นี่ฮะ อร่อย ข้าวนุ่ม ข้าวเขาหุงแบบ ต้องหุงแบบนุ่มๆด้วยนะแล้วมันจะนัวๆกับหมูอ่ะหมูก็นุ่ม ขอคำใหญ่ๆอ่ะ สุดยอดอ่ะ โอ้กินเลย น้ำซุป อืม ตอนนี้ถ้าอยากได้อารมณ์ข้าวหมูแดงอ่ะ ตักนี่มาได้นะ จะเอาพริก โอ้ ที่กินแบบเมื่อกี้ก็อร่อยแล้วนะ แต่ถ้าเกิดเราอยากได้อารมณ์ ดูเอาเกี๊ยวหมาล่าไปกินหมดแล้วอืม ยิ่งอร่อย ได้อารมณ์แบบกินข้าว ได้อารมณ์แบบกินข้าวหมูแดง อร่อยมาก คือทุกอย่างมันลงตัวกันไปหมดอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นไข่ที่ ทอดมาแบบเป็นลาวา แล้วก็ไข่ขาวก็ไม่กระด้าง ไม่ใช่ทอดแบบไข่ไทยนะ ไข่ขาวก็เป็น นุ่มๆนัวๆ อืม อืม เอาเอาข้าวไป ปาดไข่แดงก่อน กับน้ำซอส น้ำซอสหมูแดง ที่ไม่เหมือนใครฮะเพื่อนๆไม่เหมือนใคร รสชาติไม่เหมือน จะบอกว่ากินข้าวหมูแดงก็ไม่ใช่ อืม กินไหม ผมพี่โอโดก็มี อืม อร่อยโดกินเลย กินเลยครับ อร่อย โดเขารอให้ น้ำซุปหายร้อนฮะ กลัว กลัวความร้อน พอได้จังหวะแล้วคราวนี้ก็จะเร็วแล้วล่ะครับ ข้าวปลิดวิญญาณผมนี่หนึ่งร้อยบาทเนาะ เกี๊ยวซอสหม่าล่านี่เท่าไหร่นะฮะ เกี๊ยวซอสหม่าล่าอันนี้เท่าไหร่ เกี๊ยวซอสหม่าล่าเก้าสิบบาท แล้วก็บะหมี่อันนี้ ข้าวปลิดวิญญาณหนึ่งร้อยบาท บะหมี่เกี๊ยว แปดสิบบาท อ่านี่ครับ ร้านเปิดทุกวันใช่ไหมครับเปิดทุกวันตั้งแต่ เจ็ดโมงถึงสี่ทุ่มมารับประทานได้ โอ้อร่อยไหมครับ อร่อยไหม
ครับ
อร่อยครับ
ครับ นะ ครับ ครับผม
อ่า เป็นเท่าไหร่จ๊ะ
ทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะ
สองร้อยเจ็ดสิบบาท อ๋อ นี่ เกลี้ยงขนาดนี้
กดจะอ่านต่อ
ไม่แพงเลย โดอร่อยไหม อร่อยครับ อ่า เดี๋ยวจ่ายตังค์เขาก่อนครับ นี่ครับ เพื่อนๆครับ อิ่มอร่อยเป็นที่เรียบร้อยคิดตังค์แล้ว เดี๋ยวถามน้องก่อนเผื่อ
ค่ะ
เอฟ ซี จะตามมา ร้านอยู่ตรงไหนเอ่ย
ร้านของเราจะอยู่พานกซอยเก้านะคะเชิญชวน เอฟ ซี ช่องโดโด้พาเที่ยวมาชิมร้านข้าวหมูแดงฮ่องกงด้วยนะคะ ร้านเราจะเปิดทุกวันเลยค่ะ ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงสี่ทุ่มค่ะ
ถ้ามานี่ต้องสั่งอะไร
เมนูแนะนำของเราก็จะมีข้าวปลิดวิญญาณ แล้วก็เกี๊ยวซอสหม่าล่าค่ะ
อืมที่พลาดไม่ได้เนาะ
ค่ะ
นอกจากนั้นก็ข้าวหมูแดงหมูกรอบ
ข้าวหมูแดงหมูกรอบบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงหมูกรอบค่ะ
ซึ่งผมขอบอกว่าถึงจะเป็นหมูแดงหมูกรอบเคยกินที่ไหนแต่ผมชิมแล้ว รสชาติไม่เหมือนที่อื่นเนาะเพราะว่าเหมือนกับหมูหมูแดงนี่เป็นสูตรเฉพาะเลยใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
น้ำน้ำซอสน้ำอะไรนี่ไม่
น้ำซอสของเราจะเป็นสูตรเข้มข้นเลยค่ะ
อ่าได้ครับ ขอบคุณมากคร
ค่ะ ขอบัคุณค่ะ
บ สวัสดีครับ ต้าเหนิง หมูแดงฮ่องกง โดปะอ่ะ
ไม่
บายบายบายบา
บาย
บาย สวัสดีค่ะ
ยบาย โดบายบาย
บาย
อ่าพี่โดฝากกด
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์
ช่อง <laughs> ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยนะครับ เจอกันอะไร เจอกันคลิปต่อไปครับ
จะได้ไปครับ
อ่า
จะได้ไปครับจะได้ไปครับสวัสดีครับบ๊ายบาย